โอเคนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ สุดจัด Channel ฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าป่าครับวันนี้ มากับนี่ครับ เจมส์น้อยซอยยิกยิก
ป่าหลังผีป่าช้าพี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านขี้สิตายนี่
มาสองคันครับ รถโหลดเตี้ยทั้งสองคันเลยครับ
แย่งไรใหญ่
เนี่ยครับ
ต้องมาข้างหลังโจร 500 พี่น้อง
บอมหน่อย สามปิด ว่าแต่พอแตกโลดนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในป่าเนาะ ไปเลย โอเคครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับผม ไป แล้ว <laughs> รถแรงครับ รถแรง รถแรงแห่งหนองขา ไปครับ เราก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่เลยครับพี่น้องครับ ดูครับ ออกตัวครับ แหมครับ สับสองเป็นไงครับ เออ สับสามครับ โอ้โห แม่ง ทางลูกรังเว้ย ใจแม่งได้อะ ทุกวันนี้ผมไม่เอาแล้วครับ การขี่รถแรง ล้มมาแม่งไม่คุ้มครับ เจ็บมาก เอา ไฟไหม้ป่าพี่น้อง ไฟไหม้ป่า เอา ไฟไหม้ป่า นี่ก็ <laughs> เป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ วัดป่าศรีอรุณนะครับ เนี่ย พวกผมก็มาวิ่งกันข้างหลังครับ ป่าข้างหลัง โคตรสุดนะครับ ป่า รอดู ทางเข้านี่ยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่ทางออก โอ้โห สุดๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็มาเลยครับ คอมเมนต์มา ทักมา แต่สติกเกอร์อะ ผมว่าผมจะตัดอยู่นะ ใครอยากได้ก็จัดว่ากันมานะครับ เนี่ยครับ เริ่มเข้าแล้วครับ ถนน โอ้ มาแล้วครับ ถนนครับ ตั้งหลักก่อนครับ ถนนเส้นนี้
ปวดฉี่พี่น้อง ปวดฉี่ ปวดฉี่ โอ้ ฉี่บ่ได้ ฉี่สิออก มา มา มา
ไปครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ดูครับพี่น้องครับ ดูมันทำครับ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงเกิน มึงโหดเกิน ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
บ่เขา
ลืมว่าเราจะคล้องถอดกล่อง แม่งเอ้ย
ยับ
ทางเลยพี่น้องเอ้ย รถถอดกล่องเกือบตาย ดีต้องบิดไปเหมือนกัน
ไป เอาให้สุด หยุดที่รถพัง เอาให้สุด หยุดที่รถพัง ไอ้ แต่ว่าข้างหลังนี่บ่เว้าหยังเลยนะ <laughs> ว่าข้างหลังก็ตกใจ เพราะว่าข้างหลัง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> โอ้ย ถือ ถ่าย ถ่าย ตกหลุม โอเคครับ นี่ก็คือสภาพออกจากป่ามานะฮะ ดู โอ้ ดูไม่ได้เลยครับ ดูครับ แต่ละคัน โคตรได้ครับ ดูขี้โคลนฮะ โอ้ ไม่เหลือความเป็นรถแล้วฮะ นี่ครับ เป็นไงครับ เจ้าของรถฮะ
เสียความรู้สึกแฮงครับ รถผมดีๆ ผมขี่ลงขี้ตม โอ้ย เกือบรถข่อยแม่นตายน้ำเข้ากอง รถข่อยได้กองเหรียญให้ข่อยมาขี่บูขี่น้ำบูตม ว้า
เบิ่งรถต่ำๆ พากันเอามาขี่ <laughs> บ้าบอคอแตกเว้ย
มา มา
นี่ความรู้สึกเป็นยังไงครับ ซ้อนท้าย
จุ๊บครับ
โอเคครับ ไปพ้อกันอยู่บ้านครับ เดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่บ้านเลย โอเค ไปกันเลย ว้าว ครับตอนนี้ก็ จะเข้านาเกษมนะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับ เราไม่รีบครับ ขี่ตามกฎหมายกำหนด ห้ามขี่เกิน 80ผมไป 40 พอครับ ถนนอำเภอผมนี่ โคตรสุดครับ ใครเคยมาแถวอำเภอทุ่งศรีอุดมนี่ จะรู้ครับว่าถนนเป็นยังไง สุดมาก ถ้าใครไม่ชินทางนะครับ ก็ จะขับเร็วนะครับจากเส้นบ้าน อำเภอโคกชับไอ อำเภอทุ่งศรีอุดมมา ตำบลนาเกษมครับ ถ้าใครไม่ชินถนนก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่าขับเร็วฮะ พลาดมามัน เอารถไม่อยู่นะครับเพราะว่า ถนนมัน โหดมากครับ ไอ้เหี้ย ถนน ไปแล้วพี่น้อง มันบ้ามันบ้า มันบ้าพลัง นี่ก็ บ้านนาเกษมนะฮะ บ้านนาเกษมตำบลนาเกษม เนี่ยครับ ใครอยากไปหาผมก็ไปตามคลิปเลยนะครับเนี่ยถนนเส้นนี้เส้นเดียวครับถึงบ้านผมเลย เนี่ย
หวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไป
ทำเหมือนหล่อ โอ้ย ไปครับไป นี่ครับ ดูท่าขับรถมันก็รู้ฮะ โคตร โคตรกวนอ่ะพี่น้อง ถ้าคนละบ้านนี่ช้อนหน้าแกงแม่งเลยนี่ ถ้าขับรถเนี่ย โอ้ ไมโครมาไมโคร เดี๋ยวผมไปทำเรือนใหม่สักวิ่งสัก180เข้าโค้งเมื่อกี้นะ เจ เจมน้อยซอยยิกยิก ไป ฮะ แค่นั้น <laughs> อันเราเกี่ยวข้างบนในยุคล้อ เนี่ยครับ จากถนนนาเกษมไปหนองสวรเนี่ยไปบ้านผมนี่ก็แบบ โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่นะถ้าใครไม่ชินทางนะครับ ก็พยายามจะขี่เร็วนะฮะดูถนนก็รู้ฮะ ถนนปราบเซียนครับ
ตาพี่ขี่นี่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ยกไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูต้องไปตัดออกไอ้ กูจะกล่าวลงเหรอไม่ได้เขา เนี่ย ผม บอกด้วยความหวังดีเลยนะครับถ้า ถนนเส้นนี้ถ้าไม่ชินทางกันก็ พยายามวิ่งสัก20-30นะครับ ดูครับพวกผมวิ่งมา40ครับพวกผมวิ่งกันทุกวันอ่ะพวกผมยัง โอ้โห หลบหลุมไม่ได้ แทบไม่ได้อะครับ ผมอยากรู้นะว่ามันบิดทำไมนะ เนี่ยครับ ผมจะบอกไว้ว่าโค้งนี้นะฮะ ผมเคยเกิดอุบัติเหตุแรงที่สุดนะ รถผมนี่พังยับเลยฮะ แบบผมนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ 2 เดือนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 2 เดือน 3 เดือนได้อะ ก็ตอนเข้าโรงพยาบาลนี่ก็แบบทรมานมากนะ ก็เป็นครั้งนั้นครั้งสุดท้ายครับที่ผมไปขี่รถเร็วๆฮะ ก็จากนั้นมาล้มครั้งนั้นปุ๊บ ถ้าไม่เข้าสนามผมก็ไม่เคยขี่เร็วอีกเลยฮะ ถ้าจะขี่เร็วก็สนามเท่านั้นครับ ประลองความเร็ว เพราะในสนามอะ ถ้าเราล้มปุ๊บ เราล้มแรงแค่ไหน เขาก็มีรถโรงพยาบาลมารับในสนามครับ มันก็ใจกว่า แต่ที่อุบลน่ะ มันไม่มีสนามอะ มันต้องไปโน่นครับ อีกทีหนึ่งก็ไปบุรีรัมย์ฮะ สนามช้าง แต่ช่วงนั้นผมไม่ได้ทำคลิปนะ ผมไปว่าไปบ่อยนะ แต่ผมไม่ได้ทำคลิป แต่ผมเพิ่งจะมาทำคลิปกันนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครติดตามผมหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็มันไม่มีใครรู้เนาะ ซุ้มผมมันซุ้มโจรนะ มันไม่ค่อยมีใครรู้หรอก พวกผมอยู่กันแบบพี่น้องฮะ อยู่กันแบบพอเพียง ไม่ได้อะไรกันฮะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 200 กว่าคนครับ ก็ใครอยากดูคลิปดูอะไรก็นี่นะครับ พยายามขอแบบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม ฮะ อยู่ บ่
ขี่พี่น้อง บ่ขี่ พี่น้องนะ
นะครับ นี่ก็ถึงบ้านผมแล้ว เนี่ยบ้านผม บ้านหนองถาวรเนี่ยครับ เป็นบ้านของผมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ จบคลิป
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ครับ